วันนี้จะมาสอน trick ง่ายๆนะคะ ในการเปลี่ยนภาษาจากลายมือนะคะ ให้เป็นตัวหนังสือที่เป็นตัวพิมพ์นั่นเองนะคะ สมมุติว่าเราเขียนลายมือของเรานะคะ เป็นคำว่าภาษาไทยใช่ไหมคะ เราต้องการที่จะเปลี่ยนคำว่าภาษาไทยนี้นะคะ ให้เป็นตัวพิมพ์ ตัวพิมพ์มันเป็นยังไง จริง ๆ แล้วเนี่ยนะคะใน Goodnotes เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันนะคะ ตัวพิมพ์ก็คือตัวนี้อยู่แล้วเนาะวันนี้นะคะก็คือตัว text นั่นเองนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเลือกลงไปปุ๊บนะคะ มันก็จะมีตัวนี้นะคะที่ให้เรานะคะสามารถที่จะพิมพ์ได้ ตัวนี้นะคะ เวลาพอเรากดปุ๊บนะคะ ตัวด้านล่างตรงนี้จะขึ้นมานะคะ ซึ่งทำให้เราสามารถเนี่ยนะคะ ที่จะเลือกได้ว่าเราจะเปลี่ยนภาษาก็ดีนะคะ หรือว่าเราจะโชว์คีย์บอร์ดก็ได้นะคะ สมมุติถ้าเราโชว์คีย์บอร์ดปุ๊บนะคะ ก็จะมีคีย์บอร์ดขึ้นมาแบบนี้ให้เรานะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะพิมพ์ได้นะคะเป็นคำว่า typing แต่เราไม่ได้โฟกัสที่ตรงนั้นค่ะ เราต้องการที่จะเปลี่ยนคำว่าภาษาไทยอันนี้นะคะ ให้เป็นตัวพิมพ์นะคะ จะทำยังไง แรกเริ่มเลยนะคะ เราจะเข้าไปที่ tools นี้ค่ะ lasso tool ตัวนี้นะคะ เราจะ select ทั้งหมดค่ะ เลือกเลยวงตัวที่เราอยากจะพิมพ์เลย แตะหนึ่งครั้งค่ะ เสร็จปุ๊บ นี่แหละ ตัวนี้แหละที่สำคัญมากๆ ก็คือกดคำว่า convert ค่ะ convert ตัวนี้นะคะ มันจะเป็น convert to text นะคะ ก็คือเปลี่ยนจากลายมือนะคะ ให้เป็นตัวพิมพ์นั่นเอง เราก็จะเห็นว่าเขาขึ้นมาเป็นคำว่าภาษาไทย เพราะว่าเราเขียนคำว่าภาษาไทยปุ๊บ เรากดเลยค่ะ เลือกตัวนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะก๊อปนะคะ ก็คือกดหนึ่งครั้งเหมือนเดิม แล้วก็ select all ค่ะ แล้วพอ select all ปุ๊บ มันจะมีฟังก์ชันที่ขึ้นมาว่า copy เราก็กด copy เลยค่ะ ทีนี้เราก็สามารถที่จะ copy ตัวนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ text เหมือนเดิมนะคะ แตะหนึ่งครั้งค่ะ ค้างนะคะ มันจะมีให้เรา paste นะคะ หรือว่าวางนั่นเองปุ๊บ เห็นไหมเพราะว่าเมื่อกี้นี้นะคะ เราได้ทำการที่นะคะคำว่าภาษาไทยมาแล้ว เราก็จะเปลี่ยนจากว่าเขียนนะคะ copy มาให้เป็นตัวพิมพ์โดยที่เราไม่ต้องใช้คีย์บอร์ดพิมพ์นั่นเอง